ว่า
แล้วเขาก็ประจัดจะใส่เหรอ
แม่ถ้าก็ว่าคุยกับเพิ่นสุมาเฮาว่าสุมาเฮาเฮ็ดกินสันวันนี้ สวัสดีค่ะวันนี้พ่อเอกอาบน้ำนะสุมาเพิ่นอาบน้ำเตรียมตัวจะอาบน้ำแล้วนะคะ วันนี้ ก็พ่อเอกก็ใช้กล้วยเยอะนะกล้วยไม่มีแล้วนะก็หมุนไปหากล้วย กล้วยหมดแล้วนะเนี่ยเหลืออยู่2-3ถุงถ้าใครมี อยากซื้อกล้วยให้พ่อเอกก็ซื้อได้เลยนะคะที่น้องแม่มีตังค์เนี่ยสมมติว่าห้าจังที่ เขาก็ สมมติว่าตัวนี้ได้เรียบร้อยแล้วอัดมันเรียบร้อยแล้วเลย มันหมุนหรอบ่นี่ บ่ในหมุนตัวหามเลย
นี่ควันต้านอนสบายบนงาเลยค่ะ พระเอกก็กินหญ้า รักกันมาก มีตัง มีตัง มาดูพี่ต้าทำอะไร หนูนาดูพี่ต้าทำอะไรนะ ขึ้นงาพ่อเอกแล้วน่ะ งอนอะไรอีกล่ะ <laughs> ไม่เอาหรอกแต่นี้เราไปก็จ่ายตังค์แล้วเนาะ <laughs> พี่ต้าห้ามอ้วนนะคะ คุมน้ำหนัก นะลูก เดี๋ยวพ่อเอกท่านหนัก <laughs> ตาพุงออกแล้ว เห็นไหม
แม่สองกล้องเลยเหรอ แม่
เฮงเฮงปังปัง คุณกา
ฮาริกาพันธานะคะ
<laughs> นี่เอานี่ขวัญวิชาพันธา นี่ดูชุด ดูชุดพี่น้ำดูชุดดิ สวยไหมคะ สวยไหมคะ
หนูอยากดูกล้องพ่อพาย
ขอบคุณครับน้องอิน
แม่หนูไม่เห็นกล้องพ่อพายเลยอ่ะ อุ้ยฮัลโหลฮัลโหล
มีตังลูกเอ็นดู <laughs> ขอบคุณค่ะพี่อิน เสียงแจ๋วทั้งวัน
อ่ะอ้า
อินบอกเอ็นดูมีตัง
ใคร
เสียงแจ๋วทั้งวันเลย
พี่คะ
อิน
อินคือใคร
คือแม่แม่ FC ดูที่ไหนขยับกล้องกันแป๊บนึง
จะไปขังพ่อพายเหรอ
เอ้า
แม่คะไม่ได้นี่ แม่คะไม่ใช่ลูกค้าตรงนี้ ดูนั่นเนี่ย ดูนั่นเนี่ย
อ้าวนี่ช่องไหนอีกเนี่ย
ต้องแม่ก้อย
ช่องจันตั้ม
เราไม่เอามาขายใช่ไหมล่ะ ฉันตั้มให้ยืมก่อนเหรอ
แต่ตั้มไม่ล็อกมึงอ่ะมันแกว่งไปแกว่งมา
อุ้ยได้เส้นเบอร์เรอเลย
ไม่ใช
กี่ขวบ่แล้วคะ3 ขวบ 3เดือนค่ะ
ขอตู้หน่อย ไม่ใช่
พูดไม่ได้หยุดปากค่ะ
ยาวเลย
หาขนอีกแล้ว เฮ้ย โชว์แผ่นหลังทำไมเนี่ย
ได้ยาวเหมือนกัน
พี่นิตยา สวัสดีค่ะ
นี่หนู
สวัสดีค่ะ แม่ก้อย แม่น้องมีตังขายกล้วยนะคะ จะเลย
อ่า อ่า ฝากช่องด้วยนะคะ
ฝากช่องด้วยนะคะ ช่อง ก้อยแม่น้องมีตังนะคะ ฝากติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วย
ให้ก้อยขายกล้วยให้พ่อเอกนะครับ
ค่ะ
นะครับผม ถ้ามีอะไรก็ออนหาแม่ก้อยได้ด้วยนะครับแล้วจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับ